นาดไหนก็เจ๋งขนาดมันคือหลักที่แก้ปัญหาทำให้คนหลุดจากวัฏสงสารเข้านิพพานได้และอีกแค่ เรื่องผัวเรื่องเมียอีกแค่เรื่องชีวิตประจำวันอีกแค่เรื่องการเรื่องงานกระจอกบอกให้เพราะมันแก้ปัญหาใหญ่ได้ขนาดนั้นแล้วปัญหาเล็กๆอย่างที่เราเจออยู่ไม่ยากหรอก อริยสัจสี่ อริยสัจสี่อสัจก็คือเหมือนความจริงอะนะอริยะก็คือแนวทางของพระอริยบุคคลอะ หลักสี่เหมือนเอาว่า เหมือนหลักสี่ประการหรือความจริงสี่ประการที่จะทำให้เราไปสู่ความเป็นอริยบุคคลอะ ถ้าเป็นสงฆ์ก็อริยสงฆ์ถ้าเป็นธรรมดาก็อริยบุคคลอะ เป็นง่ายหลุดพ้นได้ง่ายๆสี่อย่างมีอะไรบ้างก็มี ทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคสี่อย่าง ทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค ตรงตัวเลยนะ อะไรเกิดขึ้นนั่นคือทุกข์ ในโลกเราพอมีทุกข์มาหลายปั๊บสิ่งที่ควรจะทำก็คือสมุทัยหาซะคือหาต้นเหตุแห่งความเป็นทุกข์ เหตุมันอยู่ที่ไหนถ้าหาเหตุไม่เจอมันก็ยังคงทุกข์ตลอดชีวิต หาเหตุให้เจอ เมื่อเจอเหตุแล้วก็เอาเหตุนั้นมาหานิโรธคือหาทางที่จะดับเหตุนั้น ถ้าไม่ดับเหตุนั้นได้ทุกข์ก็ไม่ดับ เมื่อหาทางที่จะดับได้ก็มาหามรรคมรรคแปลว่าวิธีก็หาวิธีที่จะดับทุกข์ ถ้ามีวิธีที่ดับทุกข์มันก็จะถูกทาง เมื่อถูกทางมันก็จะถูกเหตุเมื่อถูกเหตุทุกข์นั้นก็ดับ แต่คราวนี้ในการเอาง่ายๆเรื่องงานก่อนการงาน เมื่อมีปัญหาเอาเป็นปัญหาในการง่ายดีเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นทำยังไงก็หาเหตุ ถ้าหาเหตุไม่เจอปัญหานั้นก็ไม่หาย เหมือนบอกว่าน้ำรั่ว น้ำรั่วทุกวันเลยมิเตอร์หมุนติ้วเลยถ้าเราหาจุดที่รั่วไม่เจอก็รั่วกันทั้งปีทั้งชาตินะจริงไหม หรือฝ้าสี่รอบก็หาไม่เจอจริง บ้านผมเนี่ยนะอยู่มา10 กว่าปีน้ำมันรั่วรั่วจนฝ้าพังอ่ะ สี่ช่างหาไม่เจอฮะมุดไป4 ครั้งเสียเงินไปครั้งละ1,000 กว่าบาทหาไม่เจอ ทำแล้วไม่ถึงอาทิตย์เอาอีกแล้ว อีกคนบอกพี่รับรองได้เลยผมแน่นอนละทำเสร็จปิดฝ้าใหม่ทาสีเรียบร้อยไม่ถึงอาทิตย์เอาอีกแล้วน้ำกูหยดอีกแล้ว อย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำไง สุดท้ายมีช่างคนนึงบอกพี่ผมหาไม่เจอจริงพี่ไม่รู้มันมาจากตรงไหนผมพยายามหาแล้วนะว่าน่าจะเคยเกิดก็หาไม่เจอจริงๆบ้านพี่อ่ะ มันจะหายได้ไงวะเอาตรงไหนก็ได้ผมก็บอกตรงไหนก็ได้ที่แก้ได้ไหมได้ครับพี่เดินใหม่ เดินเลยผมสั่งให้เดินแล้วเดินลอยด้วยไม่ต้องฝังก็ได้หาเจอไม่ต้องมาฝังแฝงเดินลอยมาเลย บางจุดอาจจะไม่สวยหน่อยช่างมัน เขาก็เดินใหม่เลยที่คาดว่าน่าจะรั่วเขาเดินใหม่หมดเลยพอเดินใหม่เสร็จจบ ไม่รั่วอีกแล้ว อย่างเงี้ย เมื่อมีปัญหาหาเหตุ เมื่อหาเหตุเจอแล้วหาทางเมื่อหาทางเจอแล้วหาวิธี ฟังดีๆคำว่าทางกับวิธีงงไหม ทาง กับวิธี เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ทางกลับบ้านกับวิธีกลับบ้าน เหมือนไหม เหมือนไหม แยกออกไหม แยกไหม ทางกลับบ้านคืออะไร ทางกลับบ้าน เราก็บอกไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนไงนั่นดิ เอาไม่เหมือนก็ต้องตอบได้ดิเหมือนไหมไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนไงต้องตอบได้ดิต่างไง ทางกลับบ้านกับวิธีกลับบ้านเหมือนไหม เหมือนไหม ต่างยังไง ทางกลับบ้านทางไง ทางกลับบ้าน เอาทางก่อน เกิดมีคนถามมีทางกลับบ้านไง พูดไง ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านไม่ใช่เส้นทางทางกลับบ้าน
ทางเรือทางน้ำ อากาศ
เนี่ยทางกลับบ้านต้องอย่างนี้ ทางกลับบ้านคืออะไรก็คือจะกลับทางบกทางเรือทางน้ำหรือทางอากาศเนี่ยทางกลับบ้าน เลือกทางก่อน จะกลับทางไหนวันนี้จะกลับทางอากาศ หรือวันนี้จะกลับทางน้ำ หรือที่กลับทางบก ต้องเลือกก่อนดิ ใช่ไหมทำไมอ่ะ เอ้ยทางน้ำเหรอแล้วถ้าบ้านมันอยู่ริมคลองแสนแสบอ่ะยังไงผมก็เลือกกลับทางน้ำเพราะสะดวกกว่าลงเรือปุ๊บเดียวถึงขึ้นบ้านเลย ใช่ไหม ใช่ป่ะ ทางไหนเลือกก่อนคำว่าทางคือทางไหนที่จะกลับให้ตัดสินใจก่อนทางบกทางน้ำทางเรือหรือทางอากาศอย่างเงี้ย เนี่ยทาง หลังจากเลือกแล้วว่าจะกลับทางบก ซึ่งบ้านเราต้องทางบกทางน้ำไม่ได้ทางอากาศก็ลำบากต้องกลับทางบกเท่านั้น พอตัดสินใจเลือกทางบกแล้วจึงเอาทางบกนั้นมาหาว่าแล้วทางบกน่ะวิธีไหนล่ะ จะรถไฟ รถเมล์รถตู้ รถมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ หรือรถเพื่อน รถอะไร ใช่ไหมนั่นคือวิธีแล้ว นั้นทางกับวิธีจะไม่เหมือนกันนะ ชัดไหม ถ้า จะไปเชียงใหม่ จะไปเชียงใหม่ทางไหน จะไปเชียงใหม่ทางไหน คุณตัดสินใจก่อนคุณจะไปทางไหน ทางอากาศตัดสินใจทางอากาศใช่ไหมพอตัดสินใจทางอากาศเสร็จปั๊บจะไปทางอากาศวิธีไหน คำว่าวิธี ลงวิธีแล้วนะทางอากาศต้องเครื่องบินใช่ไหม ยานอพอลโลไม่ได้ ต้องเครื่องบิน ใช่ไหมเครื่องบินแล้วไปเครื่องบิน พูดถึงวิธีก็คือเครื่องบินน่ะเครื่องบินอะไรอ่ะที่จะไปเชียงใหม่ เครื่องบินอะไร เครื่องบินอะไรก็คือ นกแอร์ไทยไลออนแอร์ไทยสมาย แอร์เอเชีย แอร์ การแอร์ บางกอกแอร์เวย์ใช่ไหมมีตั้งเยอะแยะเรื่องไหนอ่ะ วิธีเนี่ยคือวิธีแหละ ถ้าเงินต่ำก็กลับ แอร์เอเชีย ไม่โหลดกระเป๋าได้เลยตัวเปล่าๆถ้าขึ้นมานิดนึงก็ นกแอร์กับไทยแลนด์แอร์ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ไทยสมายหรูหน่อยบางกอกแอร์เวย์ แต่เลือกแล้วว่าจะไปบางกอกแอร์เวย์แต่บางกอกแอร์เวย์ไม่มีลงเชียงใหม่ ก็ต้องถอยกลับมาที่นกแอร์ นกแอร์กูอยากไปบ่ายโมงไม่มีกูก็ต้องถอยมาที่ไลออนแอร์ ใช่ไหมนี่คือวิธีมันแหละสุดท้ายก็ได้วิธีตามที่เราต้องการไง ชัดไหมชัดยัง เริ่มชัดยังทางกับวิธีเพราะไอ้คู่เนี้ยมันใกล้กันมากนะไอ้ทางกับวิธีเนี่ยมันใกล้กันจริงๆใกล้จนทั้งผมก็งงๆกับมันนานน่ะ บางคนบอกจะเรียนพิเศษทางไหน เรียนพิเศษทางไหนวะ ทางอะไรวะเรียนพิเศษ มีทางด้วยเหรอ เรียนพิเศษทางไหนอ่ะก็จะไปเรียนเขาที่บริษัทเขาอ่ะ หรือจะซื้อซีดีเขามาฟัง หรือจะเชิญเขามาสอน หรือจะเรียนทางออนไลน์เนี่ยทางไหน หาทางก่อน ถ้าจะเรียนภาษาอังกฤษ สมมุตินะเลือกแล้วว่าจะเรียนภาษาอังกฤษโดยเดินทางไปเรียนกับเขาเนี่ยหาทางได้แล้วว่าเราจะไปเรียนกับเขา หลังจากนั้นไอ้ที่จะไปเรียนกับเขาน่ะหาวิธีที่ว่าแล้วที่ไหนมันจะทำให้เราเรียนเก่งอ่ะ คุณก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะเป็นที่ไหนวะอินลิงกัวหรือเปล่าหรือจะเป็นที่มหาวิทยาลัยหรือจะเป็นที่บ้านหรือจะเชิญฝรั่งมาสอนหรือจะ AUA หรือจะโฮมหรือจะอะไรสารพัดที่มันมีที่สอนภาษาอังกฤษอ่ะว่าที่ไหนว่าที่มันจะตรงกับเรา ไอ้ตรงวิธีเนี่ยคือจัดสรรให้มัน พอดีกับเราอ่ะดูนะทางนี้ชัดๆมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขามีลูกชายเขาเก่งมากแล้วเขาชอบเรียนคณิตศาสตร์ เขาก็หาทางที่เขาตัดใจแล้วคือ เขาให้ครูมาสอนที่บ้านเนี่ยทางเขาเลือกแล้ว หลังจากนั้นเขาก็วิธีเลยก็หาและครูคนไหนจะมาสอนวะครูคนนี้เพื่อนแนะนำมาเขาก็เอามาสอนสอนแล้วก็ไม่ดีลูกยังเรียนไม่เก่งเหมือนเดิมเปลี่ยนครูใหม่ ถามอีกหาวิธีละวิธีคือหาครูคนไหนว่ามาสอนลูกให้เก่ง ได้ครูที่สองมาสอนก็ไม่เก่งอีกครูสอนดีไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ลูกก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษมันได้ไม่เก่งคณิตศาสตร์ยังเหมือนเดิม ทั้งที่ลูกก็ชอบ ถามลูกลูกบอกไม่ไหวแม่เปลี่ยนเถอะ เอาอีกจน4คนน่ะมาเจอคนที่4พอได้คนนี้ปั๊บ พอได้คนนี้ปรากฏว่าลูกเขาชอบครูคนนี้มากแล้วมันเหมือนมันถูกจริตกันน่ะ แล้วเขาสอนภาษาที่เหมือนภาษาเดียวกันมันเข้าใจง่ายพอสอนจบแค่2 เดือนเท่านั้นไปสอบเพราะคะแนนทุ่งทะลึ่งพรวดขึ้นเลยเกือบเต็มเลย พอสอบ final เต็มเลย 4.0 เลย หลังจากนั้นเขาให้ครูนี้สอนมาตลอดเลย3 ปีและ3 ปีคณิตศาสตร์ 4.0 ตลอดเลยทุกปี เนี่ยแสดงว่าหาวิธีเจอแล้วเพราะอะไรเพราะไอ้ที่นิโรธเนี่ยคือหาทางจะครูมาสอนจริงแต่ตอนที่หาวิธีคือยังหาครูที่เหมาะสมกับลูกไม่ได้มันก็งมไปก่อนพอเจอโพะเท่านั้นน่ะโดนใจเลย แล้วคนเนี้ยถูกที่สุดใน3คนที่เชิญมาด้วย กลับกลายเป็นคนที่ได้คนที่สอนดีแล้วก็ถูกแล้วก็ลูกชอบด้วย ติดกันเลยติดกันจนขนาดที่ว่าตอนนี้เขาเหมือนเขามีลูกชายเพิ่มอีกคนหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราจะไปเที่ยวทีไรปั๊บลูกเขาบอกว่าให้พาครูเขาไปด้วย มันสนิทกันน่ะ กลายเป็นคู่ซี้กันไปเลยอย่างเงี้ยแล้วครูเขาก็ happy ที่ไปเที่ยวกับครอบครัวของเด็กคนนี้เพราะว่าเขาก็ชอบน้องคนนี้อย่างเงี้ย นี่คือ วิธีกับทางนะแยกให้ดีๆมันออกจะสับสนนะลองฝึกเยอะๆแต่คราวนี้ดูทางนี้ดีๆจำไม่ง่ายนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะ ถ้ามี1เกิดขึ้น ถ้า1ยังแก้ไม่ได้หรือยังหาไม่เจอ2 3 4ไม่ต้องคิด ถ้า1เจอแล้วก็คิด2ถ้า2ยังหาไม่เจอ3 4ก็ไม่ต้องคิด ทำไปทีละข้ออย่างนี้ ทำไปทีละข้อ คร่าวๆสมมติถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นก็พิจารณาปัญหาก่อนถ้ายังพิจารณาปัญหานี้ไม่ได้ยังไม่ต้องคิดอย่างอื่นแต่เมื่อพิจารณาแล้วก็เอาปัญหานี้มาหาเหตุถ้าเหตุยังหาไม่เจอทางกับวิธีไม่ต้องเพราะเหตุยังไม่เจอไปคิดทางกับวิธีทำยังไงก็ผิดเพราะมันไม่เจอเหตุ เหมือนเกาไม่ถูกที่คัน เกาให้ตายแล้วคันสุดท้ายแล้วคันทั้งตัว เนี่ยเขาเรียกแกะเป็นข้อแต่ตัวแสบที่สุดคือตัวนี้ฮะ ในความคิดผมนะ ไม่ใช่แสบนี่มัน4ตัวแหละแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจุดเริ่มต้นน่ะ มันนับหนึ่งไม่ได้ถ้าไม่ผ่านตัวนี้ ที่ว่าแสบเพราะอะไร เมื่อปัญหาเกิดขึ้น เราต้องรู้มันก่อนวิเคราะห์สังเคราะห์สืบสาวเหตุปัจจัยดีๆว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า ทำไมเพราะถ้าไม่ใช่ปัญหาจริงตรงนี้ซวยเลย กว่าจะครบกระบวนการจะจบเรียบร้อยสุดท้ายก็แก้ปัญหาก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีปัญหาจริงมันเป็นปัญหาที่เราอุปโลกขึ้นมาเอง ตรงนี้สำคัญมาก ปัญหาจริงไหมตีให้ได้ก่อนเมื่อตีได้แล้วว่าปัญหานั้นจริง ก็ต้องมาตีข้อที่สองว่าแม้เป็นปัญหาจริงก็จริงน่ะไอ้ปัญหานั้นน่ะต้องแก้ไหม แม้จะจริงถ้าแก้ก็ค่อยมาหาเหตุ ถ้าจริงไม่ต้องแก้โยนทิ้งเลย จบ แต่ความยากของมันก็คือว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า เพราะเรามักจะแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาจริงมาเยอะในชีวิต มันไม่ใช่ปัญหาจริงแต่เราแก้ขึ้นมาเอง อ้าว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ ตอนนี้ รถก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้างบริษัทมาแล้วเขาก็รับประกันเลยว่ารถคันนี้ ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเขาจัดการรถคันใหม่มาแก้ให้จบ เจอกัน 5:30 พรุ่งนี้เดินทาง มีคนยกมือขึ้นมากลางที่ประชุมแล้วบอกว่าแล้วถ้าพรุ่งนี้ฝนตกล่ะ เคยเจอไหมแบบเนี้ย แล้วถ้าพรุ่งนี้ฝนตกอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็นั่งกันเจอหน้าตึกมันไม่มีอะไรเลยบังอ่ะแล้วถ้าฝนตกอ่ะ แล้วรถยังไม่มาทำไง ปัญหานี้จริงไหม ถ้าพรุ่งนี้ตี 5ฝนตกอ่ะปัญหามันจริงไหม มันจริงป่ะ ไม่จริงทำไม ก็มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้ มันจะจริงได้ไงล่ะ แล้วดูที่หน้านี้ตอนนี้หน้าหนาวมกรา มันจะตกไหม โอกาสจะตกก็มีแต่มันน้อยแล้วจะมาคิดปัจจัยทำไม พรุ่งนี้ตกก็ตกไปดิตกใครตกมันดิวะหาที่หลบกันเอาเองเดี๋ยวรถมาก็ขึ้นรถก็จบไงใช่ไหม แต่ถ้ามาคิดแล้วถ้ามันตกทำไงอ่ะถ้างั้นทำไงงั้นซื้อร่มแจกกันก่อนไหมคนละคันเผื่อฝนตกพรุ่งนี้ หรือจะเปลี่ยนที่นัดเดียวนัดตรงไหนดีไปนัดโลตัสไปทีหรือว่าจะนัดตรงไหนดีที่มาคารไอ้ไปนัดที่ปั๊มไหมวุ่นวายไปหมดเลยทั้งที่มึงยกมาคนเดียวว่าถ้าฝนตก มึงทำให้กูต้องประชุมไปครึ่งชั่วโมงเพราะมึงท่าฝนตกถ้ามึงไม่ท่ากูกลับมาตั้งนานแล้ว นี่คือปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาแต่เราเอามาเป็นปัญหาและคิดขึ้นมาเอง อุปโลกมันขึ้นมาเองปัญหา บางทีคุยกันสองคนน่ะคุยกับคุณสาวคุยจนทะเลาะกันเนี่ย คุณลองคิดดูดีๆเนี่ยไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยเรื่องของเราเปล่า ไม่ใช่เรื่องของเราเลยเสือกมาทะเลาะกันจนกระทั่งเลิกคบไม่ต้องเลย ยังโกรธเขาเลยแล้วโกรธแล้ว ไม่ใช่6 ปีที่แล้ว ผัวเมียหย่ากันเป็นหมื่นคู่คุณเชื่อไหม ที่หย่าเพราะอะไรอ่ะ เมียเหลืองผัวแดง แล้วถามว่าไอ้เมียเหลืองผัวแดงเกี่ยวอะไรกับความรัก เนี่ยโง่ไหม เพราะไม่รู้ตรงนี้ไง มันจะแดงก็แดงมันจะเหลืองก็เหลืองดิกลับมาในบ้านก็เป็นผัวเมียเหมือนเดิมก็จบแล้วไง ออกจากบ้านมึงใส่เสื้อแดงมึงใส่เสื้อเหลืองก็จบเจอเด้มึงไปเจอโน่นสังทนลมเจอกูหน่อย เจอกูหน่อยแต่กลับที่บ้านก็กอดกันทำไมก็เมียกับผัวฮะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ใช่ไหม แต่พอคุยกันหน่อยทะเลาะทุกทีทะเลาะกันมาทะเลาะกันมากๆเข้ามึงไม่อยากกูดีกว่ากูอยู่มึงไม่ได้แล้วมึงเสือกเหลืองเอ้าแล้วเหลืองแดงเกี่ยวอะไรกับกูกับมึงอ่ะอุตส่าห์ประคองความรักกันมาตั้ง30 ปีมาหย่ากันอยู่ได้ อย่างเงี้ยนี่ ปัญหาที่ไม่มีแต่เราอุปโลกมันขึ้นมา คุณบุ๊คเขาอยู่ในหมู่บ้านผมอะ วันดีคืนดีผมก็เจอเขาผมถามคุณบุ๊ค พี่ชายคุณอะ คุณบุ๊คเขาพวกแดงอะ พี่ชายเขาประชาธิปัตย์ บอกคุณบุ๊ค ผมถามตรงไม่คุณไม่ทะเลาะกันบ้างเหรอผมไม่ทะเลาะแล้วครับ
อืม
เพราะว่าบ้านเรามีกฎอย่างเดียวว่ากลับเข้าบ้านไม่คุยเรื่องการเมือง ออกไปใครจะทำอะไรให้ใครเรื่องแต่ละคน ผมจะชอบอะไรก็เรื่องผมพี่เขาจะชอบอะไรเรื่องพี่เขา แล้วเมียสองคนน่ะ เมียสองคนน่ะคือนุสบากับกบก็ไม่ทะเลาะกันด้วยเพราะว่าเขาไม่สน กลับเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่เกี่ยวเขาก็ happy ผมก็ถ้าหลายบ้านคิดเหมือนคุณคงจะดีนะ เนี่ยไม่เอามาเป็นปัญหา ตัวนี้สำคัญตัวแรก ส่วนมากมันเป็นปัญหาที่ไม่ได้เป็นปัญหาแต่คิดเขาเอง ผัวเมียทะเลาะกันก็เรื่องอย่างเงี้ยบางทีผัวกลับไปเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังเล่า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 โอ้โห เมียโมโหเลย มึงหัวหน้าอย่างนี้ได้ไงคนไหนคนไหนหัวหน้าคนไหนกูจะไปตบมันสักที โอ้มึงสั่งงานมึงอย่างนี้ได้ไง มึงมีกูอยู่ที่บ้านเนี่ยดูแลเมียมึงมีบ้างไหม ทะเลาะทำไมมันผัว มันหัวหน้าโอ้ทะเลาะกันทะเลาะสุดท้ายถ้าวันนั้นผัวมึงไม่เอามาเล่าไปเล่าเนี่ยนะมึงก็ไม่ตบกับเมียมึงหรอก กลายเป็นว่าเรื่องพฤติกรรมของผัวไปทำให้ทะเลาะกันใช่ไหม ใช่ป่ะ เนี่ยเขาเรียกโบราณเขาถึงบอกว่าถ้าความครอบครัวที่คุณคิดว่าคุณมีครอบครัวแล้วคุณอยากให้ครอบครัวมีความสุขและยั่งยืนนานนะคุณจำโบราณไว้โบราณบอกไว้ชัดมากคือความในอย่าออกความนอกอย่าเข้าเขามีแค่นั้นสโลแกน ความในก็ห้ามออกเรื่องในบ้านก็ให้จบในบ้านจะไปเล่าที่อื่นทำไมจะไปเล่าสันดานผัวให้ฟังเขาด่าผัวมึงก็ผัวมึงนะ พอด่าผัวเมื่อไหร่เมียก็ชั่วตามผัวด้วยเขาเป็นผัวเมียกันไม่จะอยู่ได้กันได้หรอแล้วไปเล่าให้ผัวให้เขาฟังให้เขาด่ากูตัวเองทำไมอ่ะ เนี่ยยิ่งเล่าผัวชั่วเท่าไหร่เขาก็ดูถูกเรามากเท่านั้นแหละอย่าไปคิดว่าสะเออดีใจคุณด่าผัวกูเยอะๆด่าผัวก็ด่าเราด้วย ไปเล่าเรื่องแม่เรื่องพ่อให้เขาฟังเขาก็ด่าพ่อแม่เราไปเล่าทำไมอ่ะ เนี่ยความในอย่าออก ความนอกอย่าเข้าก็อย่าเอาเรื่องนอกเข้ามามันร้อนใจหมดแหละแล้วมันก็ทะเลาะกันไอ้เรื่องจบข้างนอกให้มันจบข้างนอกซะ ไม่ต้องไปเล่าหรอก โบราณก็ถึงพูดอย่างเงี้ยมันถึงมีความสุขไง ไม่ค่อยต้องทะเลาะกัน หาเหตุของมัน พิจารณาตัวนี้ก่อนเมื่อได้แล้วค่อยหาเหตุว่าเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะถ้าหาไม่เจอแก้ไม่ได้นะ อย่างบางคนบอกว่าอาจารย์มาแก้ปัญหาหน่อยมันแตกเป็นก๊กเป็นเหล่าผมไม่ไหวเลยไปวันนี้ มาแก้หน่อยผมก็บอกว่าทำไมอ่ะมันอย่างนี้งี้ผมบอกเฮ้ยที่ขอโทษทีนะที่คุณพูดนาผิดหมดเลย คุณไม่ต้องไปจัดกิจกรรมว่าละล่นลิ้นหรอกน่ารำคาญเสียเงินฟรีด้วย ไอ้ที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจาก job description ของคุณน่ะ มันขี่กันอย่างนี้ คือมันยังไม่ชัด มันขี่อย่างนี้คือพอขี่อย่างนี้ปุ๊บอะไรปั๊บพอความผิดที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันตัดสินไม่ได้ว่าตัวนี้มันเป็นความผิดของใคร ไอ้ฝ่ายนี้ก็ด่าไอ้ฝ่ายนี้ไอ้ฝ่ายนี้ก็ด่าไอ้ฝ่ายสุดท้ายด่าไปด่ากันมาทะเลาะกันซึ่งทะเลาะกันเกิดจากความผิดตรงนี้ไม่มีใครรับ และแต่ละคนก็ไม่โยนไม่รับโยน ผมก็อธิบายเขาบอกอุปมาเหมือนกับว่า ผมเล่นวอลเลย์บอลแล้วยืนกับเพื่อนลูกตกปุ้งลงตรงกลางผมก็ด่าเพื่อนทำไมไม่รับเพื่อนก็บอกว่ากูก็นึกว่ามึงจะรับสุดท้ายแล้วผมทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะทำไมก็ไม่ได้ตกลงว่าลงตรงนี้ข้างซ้ายหรือข้างขวาเป็นคนรับก็ตกลงกันดิ ว่าถ้าตกตรงนี้ปั๊บข้างขวาเป็นคนรับเพราะนั้นถ้ามาอย่างนี้ปั๊บผมต้องเบี่ยงตัวรับอย่างเดียวมันต้องหลบเพราะถ้าไม่หลบเดี๋ยวมันขวาง ถ้าลบไม่ได้ก็ด่าผมแต่พอผมขยับมาตรงนี้ปั๊บถ้าลงนี้ผมก็ต้องหลบเพราะข้างโน้นรับ แค่นี้ก็จบแล้วมันก็ไม่ต้องมาด่ากันแล้วไง รับไม่ได้ก็ยอมให้เพื่อนด่า ก็จบเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเราเนี่ยแกะแค่นี้เองสุดท้ายจบเลย ปัญหาจบ เหตุของมันหาให้เจอ นะฝึกหา เราจะแก้ปัญหายังไง ในปัจจุบันนี้เอาปัญหาดีกว่า ปัญหาตอนนี้เกิดขึ้น เอาปัญหานะว่าจะทำไงที่ ให้งานเราน่ะ ทำไงที่จะทำให้ RFG ของเราเป็นที่รักของลูกบ้าน ให้คิดขึ้นมาว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่จะทำให้ลูกบ้านเราน่ะ ยังไม่รักเราเท่าที่ควร หาปัญหานี้มานะ แล้วก็หาวิธีก่อนก็ได้อะหาวิธีว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกบ้านกลุ่มนี้ เขาอาจจะไม่ถึงกับเกลียดหรอกแต่ว่าให้ชอบเรามากขึ้นกว่าเดิม เอากลุ่มเดิม เอากลุ่มเดิม กลุ่มเดิมอะ แต่ ตอนนี้ อนุญาตก่อนคือไปเอากาแฟมากิน